ฟรีดาวน์ผ่อน 4-5 พันครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ กับ Honda Mobilio คันนี้ 1.5 ตัว V ครับ ได้เป็นปี 2015 นะครับผม คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์คนที่งบน้อยแต่อยากได้รถครอบครัวมากๆนะครับ รายละเอียดต่างๆต้าลงไว้ให้ในคลิปนี้หมดแล้วนะครับ ดูจบตัดสินใจซื้อได้แน่นอน ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้ารถมือสองนะครับ มีพันคันนะครับมีพันคันจริงๆคุณผู้ชมนะครับ ลองดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับ ดูนะครับ รถในสต็อกเนี่ยมีมากกว่าพันคันนะฮะเยอะมากๆจริงๆนะฮะสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เนื้อที่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เนี่ยมากกว่า 20 ไร่นะครับ เรามี 3 สาขาด้วยกันนะครับ สาขาเสรีไทย 68 และเสรีไทย 95 ลูกค้าสามารถมาหาต้าได้ทุกสาขาเลยนะครับ โทรมานัดต้าได้เลย เดี๋ยวต้าไป standby รอพี่ๆนะครับผมเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้รอนะฮะ วันนี้มี Honda Mobilio ครับ ใครหารถ 7 ที่นั่งรถครอบครัว งบประหยัดประหยัดนะ แนะนำคันนี้เลยนะฮะกับ Mobilio 1.5 ตัว V นะครับผมได้เป็นเครื่อง1,500ถือว่าคุ้มเลยนะครับคันนี้มาในราคาแบบย่อมเยาวมากคุณผู้ชมฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาทถึง 5,000 นะครับผมกับคันนี้เนี่ยราคา 299,000 บาทครับเป็น Mobilio ปี 2015 นะครับผมเข้ามาแบบใหม่ๆ แล้วก็โดยรวมๆรถเนี่ยแทบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ มาผมพามาชมนะครับ ด้านที่ไฟหน้าก่อนนะครับ เริ่มที่ไฟหน้ากันก่อนนะฮะมาพร้อมกับไฟหน้าใสๆเลยเป็นฮาโลเจน multi-reflector นะครับ ที่ซุ้มล้อครับ คมๆคุณผู้ชมไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มครับ ดูสันเหลี่ยมตัวรถครับ คมๆสวยๆนะฮะสภาพสวยเลยคันนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เยอะเรียบร้อยครับคันนี้ นะครบจบเลยคุณผู้ชมนะฮะกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมครับ สวยเลยนะฮะ <coughs> มาดูฝั่งด้านข้างคนขับครับ <coughs> สันเหลี่ยมตัวรถนะฮะคมชัดสวยนะครับโป่งซุ้มล้อไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มนะฮะใหม่ๆฝากระโปรงต่างๆเนี่ยเดิมหมดไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลย ถือว่า เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของกระจกด้านหน้าครับ เดิมๆของ Honda เลยนะฮะถือว่าไม่เคยชนมาเลยนะครับ แบบนี้สวยเลยนะครับ กระจกมองข้างครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์สวยๆครับคันนี้กระจก ด้านข้างนะรอบคันเนี่ยเดิมหมดนะฮะของ Honda หมดเลยนะฮะคิ้วกระทรวงกันศาสตร์มีมาให้ครบของเดิมโรงงานโมบริโอครับตรงรุ่นเลยนะฮะพามาดูด้านในครับแผงประตูเนี่ยจะได้เป็นสีเบรดนะครับตัดกับสีดำนะฮะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำตึงๆเงาเงาสวยๆเลยนะครับครบจบคุณผู้ชมมาพร้อมกับจอกลางทัชสกรีนนะฮะครบนะด้านในได้เป็นพวกแผงประตูคอนโซลอะไรพวกนี้นะจะได้เป็นสีเบรดนะตัวคอนโซลจะได้เป็นสีดำนะแผงประตูเนี่ยจะได้เป็นสีเบรดพร้อมกับตรงเสา A เนี่ยก็จะเป็นสีเบรดนะฮะ ด้านในถือว่าโอเคเลยคุณผู้ชมรอยไม่มีรอยยางรอยเจิงเลยนะหลังคาเนี่ยถือว่าใหม่มากนะฮะ เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างตัวรถก่อนคุณผู้ชมนะแกะเม็ดอาร์คให้ดูเลยนี่สปอร์ตเม็ดอาร์คครับเรียงเม็ดสวยๆไม่มีรอยตัดรอยต่อรอย กลบด้วยสีโป๊นะครับแบบนี้ไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างตัวรถเลยคุณผู้ชมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้แน่นอนนะครับ หัวน็อตครับไม่มีการขันการไขการขยับนะทั้งด้านบนด้านล่างเลยแผ่นเพลทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงกับในเล่มนะผมเช็คให้แล้วนะครับเลขตรงกันในเล่มเลยนะฮะ ด้านกระจกเนี่ยเดิมทุกบานนะครับเดิมๆทุกบานเลยนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังโอ้โหเนื้อที่กว้างนะห้องเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมกางเบาะให้ดูนะฮะด้านในกว้างขวางนะครับ คันนี้นะแผงประตูพวกอะไรพวกเนี้ยเสาบีพวกเนี้ยจะเป็นสีเบรดนะส่วนตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนะครับเงาเงา ตึงๆเลยคุณผู้ชมนะครับด้านหลังเนี่ยมีแอร์แยกมาให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนไม่ต้องรอคนขับมาเปิดแอร์ให้เลยนะฮะเดี๋ยวดูสปอร์ตเมนอาร์กันฝั่งนี้นี่เดิมๆสวยๆครับไม่มีรอยตัดรอยต่อการถูกกลบด้วยสีโป๊ครับแบบนี้ไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อตัวรถแน่นอนนะฮะเดิมทุกจุด ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมลืมดูล้อนะพาดูล้อหน่อยได้เป็นล้อแม็กเหมือนกันทั้ง4ล้อเลยคุณผู้ชมนะครับเป็นล้อแม็กของเดิม Honda ครับรัดด้วยยาง Bridgestone มากับยางปี 24นะฮะยาง Bridgestone ปี 24 ดอกยางเหลือๆเต็มๆนะฮะใช้งานกันอีกยาวๆนะครับผม ด้านหลังนะฮะมีเซ็นเซอร์มาให้2ตำแหน่งนะครับผม คันนี้โมบิโอเนี่ยครับครบจบบอกเลยว่าใครมี ครอบครัวนะครับนะลูกเล็กเด็กแดงเยอะๆนะครบจบเลยมีเนื้อที่เก็บสัมภาระเยอะนะคุณผู้ชมนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะที่ผมลองกางเบาะให้ดูนะครับลองกระเบาะขึ้นมาให้ดูก่อน นะเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้เล็กนะ เนี่ยมีที่เก็บสัมภาระอีกเหลือๆเลยคุณผู้ชม นะครับสภาพคือเดิมสวยเลยนะฮะหัวน็อตครับไม่มีการขันการไขการขยับนะคันนี้มีสปอยเลอร์มาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมหัวน็อตเดิมๆนะ นี่ ความคุ้มค่าคุณผู้ชมผมติดฟิล์มให้ใหม่แล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับติดฟิล์มให้ใหม่แล้วหล่อๆเลยคันนี้ เดิมสวยครับคันนี้ไฟเฟยต่างๆเดิมหมดนะสแตนเล่นะครับ dealer หลักที่ผลิตเรื่องไฟรถจะมีสแตนเล่กับไทโคอิโตะ2แบรนด์นี้นะครับ แบรนด์หลักๆดูรางน้ำครับเดิม รางน้ำเดิมๆไม่มีรอยตัดรอยต่อการถูกกลบด้วยสีโป๊เลยนะครับแบบนี้เดิมสวยจัดได้เลยครับนะราคา 299,000 บาทฟรีดาวน์คุณผ่อน 4-5,000 ประมาณนี้ ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ดูสันเหลี่ยมตัวรถครับคมๆสวยๆนะฮะ คันนี้หล่อมากนะฮะผมบอกเลยสภาพนี้คุณได้ไปในราคา 299,000 ผมมองว่าโคตรคุ้มนะฮะ นี่ กระจกต่างๆเดิมหมดนะครับ ดูที่สปอร์ตเมนอาร์ฝั่งนี้ครับ เดิมหมดเห็นไหมไม่มีการตัดการต่อตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊แบบนี้ไม่มีกลับสีมาแน่นอนนะฮะไม่ดีจริงเราไม่กล้ารับประกันโครงสร้างตัวรถนะคุณผู้ชมครับบอกเลย บริษัทเปิดมากว่า 26 ปีนะครับ ไม่กล้าเอารถที่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเข้ามาทำให้เสียชื่อเสียงบริษัทแน่นอนนะครับ สต็อกในรถเนี่ยมากกว่า พันคันนะ สต็อกรถเราอ่ะ มีมากกว่าพันคันนะครับ เนี่ย มีเยอะมากๆจริงๆคุณผู้ชมนะครับนะรถราคาแค่ 299,000 ผมไม่เอามาแลกกับชื่อเสียงบริษัทแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันเลยนะ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม กล้องทงกล้องถอยมีมาให้พร้อมคันนี้ โอ้โหชึ่งเดียวติดคุณผู้ชม ไมล์ 160,000 โลนะครับ ใช้งานกันอีก ยาวๆ บอกเลย Honda เนี่ยอึดถึกทน นะ ใช้งานกันอีกยาวๆ แอร์เป็นแบบ manual ครับนะ ตัวเซ็นเซอร์รอยลายฝ้าต่างมีมาให้ครบนะครับ ตัวจอเนี่ยได้เป็นของคัสกานะครับ เป็นตัวของคัสกานะฮะก็ถือว่า ได้ของดีเลยคุณผู้ชมนะฮะกล้องถอยมีมาให้พร้อมนะฮะ สวยหล่อเลยครับ มีตัวของNavigator นะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อย touch screen ได้แบบนี้นะครับ สวยเลยคุณผู้ชมนะครับ ครบจบ คันนี้นะฮะ นี่การตรงการเตือนอะไรต่างๆ มีมาให้หมดนี่เห็นไหม Navigator ตรงนะคุณผู้ชมนะครับ มี Navigator มาให้พร้อมเลย อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของ อุปกรณ์นะ มีนี่โอ้มีตัว book service ด้วยนะครับ นี่ มี book service ให้ดูด้วยนะครับ ประวัติศูนย์แน่นอนแบบนี้ มือเดียวจากป้ายแดงครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูประวัติศูนย์นะ เจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะครับ แบบนี้ นะมั่นใจได้เลยครับ นี่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ มีการเข้าศูนย์ maintenance ตลอดเลย นะมี book service ให้ดูแบบนี้ สบายใจได้ครับ ลูกค้าซื้อรถกับต้าเนี่ยสบายใจทุกคนนะ ผมบอกเลย เพราะว่ารถเราดีจริงนะไม่ได้แบบว่าอยากขายของขนาดนั้นนะ ผมบอกเลยพูดตรงๆนะ อยากแนะนำสิ่งดีๆมากกว่านะครับ ลูกค้าเนี่ยมาจากเบตงก็มีนะ มารับรถที่เราขับรถกลับเบตงเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยไม่กังวลในเรื่องของการเดินทางไกลเลย เพราะว่าเขามั่นใจในรถเรานะครับ เราเอาเข้าบริการไทยพลัสครับเช็คช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ได้ของที่มาตรฐานนะฮะเข้าบริการที่มาตรฐานแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะครับ ลูกค้าจึงแบบกล้าเดินทางไกลแล้วก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยนะครับ มี react ที่โทรกลับมาบอกว่ารถขับดีมากน้องไม่มีปัญหาอะไรเลยเดินทางไกลเนี่ยนะฮะ สบายๆเลยนะครับ เกียร์เนี่ยก็มีมาให้ดีเกียร์ D เกียร์ S เกียร์ L เนี่ย ก็ขับได้สบายเลยนะครับผม ด้านในนะฮะไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆเลย แล้วตัวคอนโซลเนี่ยใหม่ๆเงาๆเลยนะครับ สภาพคือเดิมสวยเลยนะคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้เดิมสวยนะ ไม่มีการจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งครับ แบบนี้ไม่มีคราบสนิมครับแปลว่าคันนี้ไม่เคยจมน้ำมาแน่นอนนะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมแบบนี้นะฮะ ไฟตัดหมองตัดหมอกเนี่ยติดหมดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้ผมเปิดไฟตัดหมอกให้ดูนะครับ ติดหมดทุกดวงนะครับ ก่อนจะส่งมอบเช็คให้หมดนะฮะแล้วก็ผมก็ทำการตรวจรถให้อีก 274 จุดนะ ภายนอกภายในเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าเนี่ยเช็คให้หมดเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับนะได้เครื่องเป็นเครื่องยนต์ VTEC นะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ ได้เครื่องยนต์ 4 สูบครับ คันนี้ 1,497 ซีซีครับ 120 ม้านะ ถือว่าพลังเหลือๆเลยนะฮะขึ้นโค้งขึ้นเขาเนี่ยสบายเลย ฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆนะฮะหัวน็อตเนี่ยไม่มีการขันการไขการขยับนะครับ ให้ดูซีลนี่ผมจิกให้ดูเลย เป็นรอยเล็บเลยเห็นไหมนะครับเนี่ยซีลเดิมๆนะฉนวนกันความร้อนเนี่ยไม่มีตกท้องช้างนะครับ มีตัวระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะฮะ สติกเกอร์เตือนสติกเกอร์มอกอะไรต่างๆเนี่ยอยู่เหมือนเดิมครบๆนะ รูกลมคมสวยนะฮะสภาพเดิมสวยเลย มาดูหัวน็อตฝั่งนี้ครับ ไม่มีการขันการไขการขยับนะ เบ้าโช้คต่างๆเนี่ยเดิมหมดนะฮะเบ้าโช้คเดิมๆแก้มด้านข้างแนบชิดสนิทแล้วก็หัวน็อตไม่มีการขันไขแบบนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับเนี่ย สภาพเดิมสวยเลย ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีการขันการไขนะ แล้วก็หัวน็อตเดิมๆหมดนะ ไม่มีคราบของเหลวไม่มีเขม่าวควัน สภาพเดิมสวยจัดได้เลยคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน 4-5 พันนะครับผ่อนสบายๆคันนี้ได้ 7 ที่นั่งไปเลยนะฮะใครหารถ 7 ที่นั่งแบบผ่อนสบายๆนะ ผมบอกเลยคันนี้โคตรตอบโจทย์คุณเลย นะบอกเลยตอบโจทย์มากๆ ราคา 299,000 เท่านั้นนะครับ ถือว่าเอาไปใช้ในครอบครัวได้แบบสบายๆสบายใจนะครับผม ใครสนใจนะครับ ติดต่อต้ามาเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ 0623947748 ครับ ใครไม่อยู่กรุงเทพนะ ไม่สะดวกเดินทางมาที่บริษัทเพชรยนต์กรุงเทพมหานครนะ ไม่เป็นไรเลย แอดไลน์ต้ามาครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้แอดไลน์ขึ้นนะครับวิดีโอคอลดูรถตัวจริงด้วยกัน เดี๋ยวต้าส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับ ถูกใจนะ ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านครับผลอนุมัติไม่สะดวกมารับรถนะ ไม่เป็นไรเลย ต้าส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้าน คุณแต่งตัวหล่อๆสวยๆรอรับรถที่บ้านได้เลยครับ สบายใจแน่นอนนะครับ ผมพร้อมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะฮะ สบายๆนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมีมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวมีรถอะไรมาอัปเดตกันอีกเรื่อยๆครับ กดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วมารอดูกันว่าจะเป็นรถอะไรคันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ